สวัสดีค่ะ ปอกแตงตำ ตำแตงนะวันนี้ พูดเยอะเนาะ 3BB
กว่ามึงจะแน่นกว่ากูอีก
มันทำไมอะ
มึงอย่าพูดที่อะไรเยอะแยะ
โทรไปยกเลิกเน็ต 3BB
โทรไปไม่เคยว่างหรอกโทรหา
จะมี call center ไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ค่อยจ้างพนักงาน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนตำเนาะ ตำลูกเดียวนะคะ
ครับผม พอดีเขาคนที่ผมไปเปิดเน็ตให้เขาเป็นญาติกันครับเขาจะย้ายที่ครับ แล้วเขาจะ ครับแล้วเขาจะเปิดเป็นชื่อเขาเองครับ ใช่ครับแต่เขาขอเขาจะเปิดเองครับเพราะมันเป็นชื่อผมในนั้นนะผมเขาจะใช้ ใช่ครับ แล้วถ้าสมมติผมไม่ไปเนี่ยมันจะยกเลิกได้ไหมครับหรือว่าต้องเซ็นยังไงครับ คือยังไงครับมอบอำนาจ แล้วผมจะส่งไปให้เขาไหมหรือว่ายังไงถ่ายรูป อ๋อนานไหมครับพี่ อ๋อ ครับผม ไม่มีครับ สะดวกครับ
ใส่พริก ตำใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้งนี้
รอ คนข้างๆเหรอ
มาจากเชียงใหม่ ส่งตรงมาจากเชียงใหม่
และที่ใหม่ดีพี่สะดวกไหม
พริกนี่เผ็ดมากเลยนะคะ
อ๋อใกล้เลยนี่
15เม็ดพอ
หอมหมูกะทุกวันนะผมว่า
เผ็ด
<laughs> พี่กุ้งก็ย้ายนี่ไปอยู่นู่นนี่ใช่ไหม พี่กุ้งก็ย้ายอินโดจีนนี่ใช่ไหม นั่นแหละผม F พี่มาว่าจะใส่ก็ใส่ไม่ได้พี่ 43
ใส่กระเทียมด้วย
เสียดายมากเลย เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะผมถ้าไม่ไปเดี๋ยวผมไปส่งให้พี่แล้วกันรองเท้านะแล้วก็เน็ตเดี๋ยวผมติดต่อพี่อีกทีนึงมันน่าจะไม่ยากอะพี่ถ้าพี่ติดของชื่อพี่เลยมันจะง่ายครับ เนาะครับพี่เดี๋ยวยังไงผมบอกพี่อีกทีแล้วกัน
แล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะคะพริก มะนาว มะนาว แล้วใส่ หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ตำแตงใส่หญ้าหวาน นิดนึง พอ ตามด้วยปลาร้า เขย่าก่อน ช้อนสองช้อน สาม สี่โอ้ยจะเขียนไปไหน อุ้ย ลืมใส่ผงชูรส ผงชูรสนิดนึง นิดนึงพอกิน พอ ใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะ ซิม ไม่เปรี้ยว ใส่มะนาวอีก โหเปรี้ยวมาก ปลาร้าอีกนิดนึง พอทีนี้ เป๊ะ ใส่มะละกอไปเลย โอ้ยไม่ใช่ ใส่แตง ตำแตงค่ะ อุ้ย ตำแตง ชิม พอดี ทีนี้คนเลย ใส่เลย นี่ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะตำแตง ยั่วๆ ทีนี้เราไปกินกันเลย ก็จะมีตำแตง ทอดกระดูกหมูแล้วก็อกไก่ แล้วก็ไข่พะโล้ มี3อย่างนะคะ ป้าไปกินกัน ไข่พะโล้ โอ้ทอดน่ากินมากเลย
จริงเปล่า
ตำแตง น้ำพริกกะปิแคบหมู ข้าว กินแค่นี้พอข้าว มาจ้ะ กินด้วยกัน เป็นไง
อืม
หวานนะ
สุดยอด หวานได้ไง
เอาซื้อผงพะโล้ในเซเว่นมาทำต้มไข่ใส่ เอาหมูใส่ แล้วก็กิน หวานไหมตัว ใช้ได้อยู่ไหม
ไม่ใช้น้ำตาลหรอ
เฮ้อไม่ได้ใส่แค่คนอร์แล้วก็ ซอสปรุงรสแค่นั้น
มันปรุงมาให้แล้ว อืม
อร่อยนะ
ข้าวหมูมันก็อร่อย เอาละ
หมดแล้ว
น้ำหน่อยคงเลย
ตำแตง กระดูกอ่อนทอดซี่โครง น้ำดื่มดีแบบ ยังไม่ข้าว ไข่เมื่อเช้า
ใช่
ไข่ต้มเมื่อวาน ไข่ต้ม ด้วยกะปิ อกไก่ไม่ได้กินเลย นี่อกไก่ปิ้ง
ใช่
ใช่ปะ
พูดใส่กล้องเลยสวยไหม ว่าสวย
อะไรสวย
คนสวยนะพี่น้อง สวยสุดในตำบล
สวยที่สุดในซอยเพราะ ซอยมีบ้านหลังเดียว
สวยตัน ซอยตัน
ซอยนั้นมีบ้านหลังเดียว ไข่มันกินเยอะ
บอกใครครับ
ๆอ่ะ ไข่ปวด
แกะออกอ่ะ
อืม
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าวหน่อย ตกทั่วประเทศแม่แตงไม่ตก
ทำไมวะอาถรรพ์
แกงแม่ ใส่น้ำ
อร่อย
ต้มเสร็จเป็นสีนี่เหรอไข่ อืม
เขาบอกให้ต้ม30 นาที อีกเคี่ยวมันเนี่ย น้ำ 1 ลิตร
เป๊ะ
ต่อ ต่อผง พะโล้ซองหนึ่ง คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า คลิปต่อไปนะคะ